สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดู รายชื่อหุ้น free float สูงๆนะครับ free float คืออะไร อัตราส่วนจำนวนหุ้น ที่ซื้อขายในตลาด อ่านอย่างนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ ผมก็เลยมาหาใน Google ดู เขาบอกว่ามันเป็น อัตราส่วนนะครับ ของผู้ถือถือหุ้นรายย่อยนะครับ ที่ถืออยู่ในหุ้นตัวนี้นะครับ ข้อดีก็คือ ถ้า free float สูงๆก็คือรายย่อยถือครองหุ้นตัวนี้อยู่เยอะๆ มันจะทำให้ ยังไงดีไม่ดีกับ ผู้บริหาร <laughs> คือ คือรายย่อยเป็นเจ้าของอะนะครับ หุ้นที่มี free float ต่ำอาจจะมีสภาพคล่องหรือปริมาณการซื้อขายต่ำ ก็คือ ถ้าถ้ารายย่อย อ่าอย่างพวกเราเนี่ยถือครองอยู่เยอะเราก็จะซื้อขายกันเยอะ แต่ถ้ารายย่อยถือครองน้อยนะ free float ต่ำนะครับ ก็คือรายใหญ่เขาก็จะ นานๆซื้อขายทีนะครับ ก็ ข้อดีก็ประมาณนั้นนะครับถ้ารายย่อยถือครองเยอะอ่ะอย่างนี้แปดสิบ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย หุ้นก็น่าจะมีการซื้อขายกันเยอะนะครับเพราะว่ารายย่อยของเราเนี่ย โอ้เล่นกัน อุตลุดนะครับรายใหญ่เขาอาจจะนานๆที ปีละครั้งสามปีครั้งอะไรก็ว่ากันไป ก็มาดูนะครับ หุ้นอันดับแรกที่ free float เยอะๆนะครับแปดสิบแปดเลยนะครับ หุ้นอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก Market Cap ก็เยอะอยู่ พี อี พี บี วี มีปันผลด้วย Free Float เยอะอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็น อันดับหนึ่งนะครับ อันนี้ปิดไป มันก็ดูได้หลายอย่างเนาะ แล้วผมว่าต่อต่อไปในอนาคตก็จะมีค่าอันนู้นค่าอันนี้ออกมาให้เราอีกเยอะแยะเลยนะครับ แค่ที่มีอยู่ก็ ไม่ไหวจะเคลียร์ อ่านี่รายย่อย หุ้นที่รายย่อยถือครอง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไทยลีประกันชีวิต อะไร หุ้น เป็นยังไงหุ้นโอ้โห จากสิบเจ็ดบาท มันดำดิ่งลงมา ปึ๊บขึ้นไปหายใจปึ๊บดำลงมาต่อนะครับ ดูทรงดูทรงนะครับ นี่ ตอนนี้ก็เหมือนตอนนี้เลยนะฟึบ ฟึบมันย่อลงรอบที่สองฟึบ แล้วมันย่อเสร็จรอบนี้มันก็จะขึ้นมาสไตล์นี้เลยนะครับ อันนี้ผมเดานะ อ่า ก็ ก็ถือว่าน่าสะสมนะครับ มีปันผลด้วยนะ แต่มันเป็นหุ้นยังไงเนี่ย เราก็ต้องไปศึกษาดูว่า ไอเนี่ย บริษัทไทยรีประกันชีวิตเนี่ย เขาทำเกี่ยวกับอะไร มีโอกาสเติบโตไปข้างหน้าไหม อ่า แต่ Free Float เยอะมากนะครับ รายย่อยเข้าไปถือครองเยอะมาก ตัวต่อไป แปดสิบห้า นะครับ หุ้นเล็กทั้งนั้นเลยนะครับ S เอา ที ดับเบิลยู แซด แล้วกัน ใช่ไอ้หุ้นมือถือไหม Market Cap ก็โอเค โอ้โห พี อี ทำไมมันไปเยอะอย่าง พี บี วี ต่ำ เอ่อ พี อี พี อี มันไปสูง แต่ พี บี วี มันต่ำ ทำไมมันไม่ไปด้วยกัน อัน อันนี้แปลก ผมก็แอบแปลกใจนะครับ ไม่มีปันผลด้วยนะ พี อี ก็คือ ไปไกลแล้วมูลค่าอะไรนะ อัตราส่วนราคาต่อกำไรอะ แต่ พี บี วี กับสวนทางลงมามันเกิดอะไรขึ้น ดูกราฟหุ้นที่ไม่ค่อยมีการซื้อขายมันเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยไปไหนเลย ที ดับเบิลยู แซด ที ดับเบิลยู แซด Corporation โอ้โห เคยเป็นหุ้น บาทกว่า เกือบสองบาทนะครับ ตอนนี้มา ศูนย์จุดหนึ่ง โอ้โห นี่ มันนอนมานานเลยนะครับ สองพันสิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอ้ อย่าบอกว่านอนนานเลย เราเรียกว่านอนยาว หลับไม่ตื่นใช่ไหม แต่ตอนนี้เหมือนจะฟื้นแล้วนะ นี่ครับ ราคาอยู่เหนือเส้นสีม่วง และทุกอย่างก็เนี่ย ไอ้นี่กำลังจะขึ้นนะครับ โอ้โห มีโอกาสนะครับ ถ้ามีตังนี่ ซื้อเก็บไว้ก็อาจจะมีขึ้นมา ได้กำไรกุ้มกลิ่มนะครับเนี่ย ผมดูจากทรงกราฟนะ นี่ท่านี้ตัดขึ้น นี่ เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นมาเหนือนี่ ก็อาจจะไปต่อเนาะ เพราะว่าทรงมันทรงมันเหมือนจะไปแล้ว มันนอนมานานนะครับเนี่ย นอนมา กี่ปีไม่รู้ อาจจะเป็น ยักษ์หลับก็ได้นะครับ นอนนานเหลือเกิน <laughs> อ่ะ มาดูหุ้นที่เราพอจะ รู้จักเอา เอส ซี บี ที แคป เอส ซี บี แล้วกัน อ่าเป็นยังไง Market Cap ไม่ต้องห่วง พี อี ก็โอ้โอเคอยู่ พี บี วี นี่ต่ำมากนะครับ ซื้อได้ Free Float Free Float รายย่อยถือเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เอส ซี บี เนี่ย เจ็ดสิบกว่าเลยเหรอ นึกว่าจะมีแต่พวก ระดับเป้งๆ โอ้โห พี บี วี ก็บอกอยู่นะครับว่า มันต่ำนะครับ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับ ซื้อตอนนี้ก็คือคุ้มนะครับ เพื่อให้เห็นภาพเราดูวีคนะครับ ดูเลยครับ มันเคยมา เอาแค่นี้ก็พอ มันเริ่มลงมานะ เอาแค่นี้ก็ได้นี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นี่ ยังไงก็มีโอกาสกลับขึ้นไปหา จุดเดิมนะครับ เอาแค่นี้ก็พอเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบหก เหลืออีก สี่สิบ กว่า นั่นนี่ อ่า เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นมานะครับ ปันผล ปันผลนะครับ อันนี้เป็นกราฟวีคเนาะ เดย์เป็นยังไง อ่า ขึ้นมา แล้วก็ย่ออยู่ ก็อาจจะเด้งขึ้นไป แต่ตรงนี้ขึ้นสีแดงนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เอ็ม เอ ซี ดี หักหัวลงนะครับ รอให้มันขึ้นก่อน รอให้มันขึ้นเหนือน้ำก่อนนะครับ แล้วค่อย เราค่อยซื้อก็ได้นะครับ หรือถ้าใครอยากได้หุ้นเยอะก็ สะสมหุ้นไปเลยนะครับ มันคงไม่ลงมาอีกเยอะหรอก คงไม่มีโอกาสมา หกสิบสอง อีกแล้วครับ คงอีกรอบใหญ่ๆ ดูพิษโควิดนะเนี่ย พิษโควิดล้วนเลยนะครับเนี่ย แต่ก็มาเริ่มดีขึ้นช่วง ปลายปีกับต้นปีนี้เนาะ ปลายปีกายกับต้นปีนี้ เอานะครับ ก็โอเคนะครับ คร่าวๆเนาะหุ้นฟรีโฟลต ก็ให้รู้ไว้ว่า เป็น อัตราที่รายย่อยถือครองหุ้นตัวนั้นๆนะครับ ก็ต้องไปดูว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไง รายย่อยถือครองเยอะ ก็อาจจะ วุ่นวายหน่อย เวลาจะทำอะไรสักอย่าง เพราะว่า รายใหญ่เขาไม่ได้มีจิตตัดสินใจเจ้าเดียว ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะรายย่อยถือเยอะมันก็ มาวิ่งมาซื้อกันเยอะอะไรเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจบางทีรายย่อย เขาอาจจะ มี power ในการ ควบคุมทิศทางของ หุ้นตัวนั้นๆก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ ก็ต้องไปศึกษาหุ้นตัวนั้นต่อนะครับ ก็ดูไว้ประกอบการพิจารณานะครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะใครอยากจะเข้ามาดูรายชื่อ หุ้น free float เยอะๆเนี่ยก็เข้ามาดูหน้านี้ได้เลยครับ อ่ะสวัสดีครับผม